คน
อ้าว
อ้าวทำไมงั้นนะครับ
ก็มันได้แค่นี้อะ
นักชิม01
บอยบอยต้องกดแบบ speed
ไม่เดี๋ยวเขาไป speed เอาเอง
คำใหญ่นะทำเวลากินคำใหญ่ยื่นหน้าเข้ามาที่กล้องดิ
อร่อยคำโต
อืม
อร่อยนะครับร้านนี้ ไม่ต้องไปต่อคิวนานครับมาร้านนี้
ร้านไหน
เชื่อผม
ร้านไหน
อย่าเอ่ยชื่อครับ <laughs> โดนฟ้อง อ๋อมาร้านนี้คือร้านไหนอ่ะ
ร้านนี้คือร้านไหน
ร้านลูกเอกครับ
ครัวลูกเอก
ไม่พูด
ดีนะมีแผนสำรองนะไม่งั้นเศร้า
นี่ไก่ เอ้ากินโชว์กินไก่โชว์
ที่ไก่คั่วเกลือครับไก่ทอดน้ำปลา
จะอร่อย ไม่ต้องมีซอส อร่อยอยู่แล้ว
เค็มอยู่แล้ว
เอาแต่เตรียม ตรงตามคอนเซ็ปต์ ตามคอนเซ็ปต์นะเอาเต็มเปี่ยม
ตกลงวันที่ไปเชียงใหม่เขาไม่ต้องเช่ารถแล้ว มีให้ยืมแดนน้อย
นี่ครับหมาปู่
ฮะ
หมาปู่
งูป่า
ด้วยบอยไม่แก้เลยกินอย่างเดียวเลย ทำงานเป็นทีมหน่อย
อ๋อ
เขาเข้ากล้องอยู่สองคน เราเสียงจากไหนอะ
เอาเสียงยังไง
ว้าว ไม่ลงไม่ลง
ตัวม่วง ซื้อมาเท่าไหร่ครับ
หมวกดีหมวกดี
บอกกล้องนะครับซื้อมาเท่าไหร่ บอกไม่ได้ครับเดี๋ยวเมียรู้ อันนี้เป็นการเพิ่มกรัมใช่ไหม
กรัมที่แปลว่ากิโลกรัม น้ำส้ม กินกันเรียน ของทอดเลเว่นตักของทอดกินเดียว
หืม
เลเว่นตักของทอดกินเดียว
นี้ไก่กะลา
ไก่กะโหลก
กะโหลกกะลา
กะโหลกกะลาหมาเห่า
หน้าบานมากเลยในกล้อง คุณควรลดน้ำหนัก
ในเฟซไอ้ในเรียวอ่ะในเรียวอ่ะมันลงได้กี่นาที วิวอ่ะหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวนี้มันให้เยอะแล้วนะตอนเมื่อก่อนมันให้แค่หนึ่ง ให้ถึงสาม
ไม่ค่อยลงเลย TikTok ก็เล่นกับเขาไม่ค่อยเป็นลองเข้าไปเล่นดูลงรูปไปรูปนึงถ้ามันลงรูปติดต่อไปยังไงวะ ทำไม่เป็น งง